สนามบินไม่ได้ตัดหญ้าครับไม่ได้ตัดต้นไม้ ขวางลำอยู่ เวสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ สนามบินเก่ามากแล้วครับสนามบินนี้ ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ไม่ค่อยมีใครมาลง รันเวย์สิบเก้า ครับวันนี้ก็อยู่ที่สนามบินสกลนครนะครับผม จะทำการเดินบินเดินทางไปที่ขอนแก่นต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ไฟล์นี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็บินมาจากนู่นละจากอุดรธานีมาลงสกลนะครับก็ ทำการเตรียมตัวที่จะบินออกจากสกลนครนะครับ บินเดินทางไปขอนแก่นสกลนครนี้ก็จะเป็น ชาร์ตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชาร์ตของสกลนคร ขอนแก่นแล้วก็จะบินไปที่บินแบบ วี โอ อาร์ นะครับ บินออกจาก สกลนครตามชาร์ตนี้ครับไปที่ เส้นนี้นะครับก็คือสองร้อยสี่สิบ องศาตะวันตกนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชาร์ตของขอนแก่นนะครับก็จะมี เอ็น ดี บี นะครับที่เราจะต้องใช้ก็คือ เอ็น ดี บี บอกทิศทางสนามบินก็สามร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์นะครับอันนี้คือความถี่ เอ็น ดี บี ที่เราต้องปรับ ตัวนี้นะครับปรับวิทยุตัวนี้แหละ เอ็น ดี บี ตัวนี้แหละ ทำหน้าที่ชี้ หาสนามบินนะครับแล้วก็ รัศมีองศานะครับ วี โอ อาร์ นะครับ วี อาร์ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้จะเป็นความถี่ของ วี โอ อาร์ ของสนามบินขอนแก่นที่เราจะบินขึ้นแล้วก็ หันหัวเครื่องไปที่สองสี่ศูนย์นะครับ สองร้อยสี่สิบองศา ตะวันตกนะครับแล้วก็ปรับ วี โอ อาร์ ของขอนแก่นนะครับ แล้วบินเดินทางมาตรงมานี้จะผ่านกาฬสินธุ์นะครับ ผ่านกาฬสินธุ์ผ่านตอนระระยะทางก็ประมาณ แปดสิบแปด nautical mile นะครับ ก็ใช้เวลาบินประมาณสักหนึ่งชั่วโมง นะครับ ถ้ามีปัญหาก็จะ จอดลงพักกลางทางนะครับ บินลงทุ่งนาถ้ามีปัญหานะครับ เกิดพายุฤดูร้อนอย่างนี้ก็ จะต้องทำการจอดเครื่องในทิศทางของกรณีในเส้นทางการบินของเราถ้าไม่ปลอดภัยก็ต้องลงนะครับ หรือว่าเครื่องดับกลางอากาศนะครับ ต้องฝึกไว้นะครับ การเคลียร์ start engine หลังจากที่เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำการ start engine ก่อนนะครับ ผมทำการ ใส่หูฟังวิทยุก่อนนะครับ ใส่หูฟังวิทยุแล้วก็ Contact Ground ก่อนนะครับผม โอเค สกลนคร Ground Cessna Hotel Sierra Tango November Alpha อ่า ready for taxi ครับ for departure
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha taxi to and hold short of runway two three via taxiway. Contact tower on one one nine decimal six five when ready.
Roger ครับ Taxi hold short runway two three ครับ when ready ก็ contact tower ครับ รันเวย์สองสามแล้วนะครับตอนนี้ เราก็พร้อมที่จะ ทำการ departure แล้วนะครับ โอเคครับ test เครื่องกัน ดูรอบเครื่องครับ สองพันห้าร้อย รอบ โอเค รอบเครื่องได้แล้วนะครับ สกลนคร Tower Cessna Hotel Sierra Tango November Alpha on อ่า position runway two three ครับ ready for departure
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha cleared for takeoff runway two three south departure approved.
Roger ครับ clear off runway two three ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเราจะเห็นหนองหานนะครับ เห็นแม่น้ำหนองหานเนี่ยนะครับ เป็นหนองเป็นสระใหญ่ๆเรียกว่าหนองหานโอ้ทรายหน่อยนะครับ ล้อผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัว control ไม่ค่อยดี อ่ายกตัวแล้วครับ ก็จะไปที่ สองร้อยสี่สิบ องศานะครับ สองร้อยสี่สิบ องศา ก่อนจะออกไปเดี๋ยวเราจะบินชมรอบหนองหานอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบินชมหนองหานอีกรอบหนึ่งก่อน นะครับ ผมก็จะเลี้ยวไปที่หนองหานก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในตัวเมือง สกลนครนะครับ ก็ตรงนี้แหละเป็นหนองหานตรงนี้แหละครับ เอ่อเห็นแล้วครับหนองหานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนองหานนะครับ หนองหานจังหวัดสกลนครนั่นเอง สวยงามครับ อันนี้จะเป็นหนองหาน ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไปที่สองร้อยสี่สิบตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้ว วี โอ อาร์ ก็ ยังไม่ น่าจะออนนะ วี โอ อาร์ น่าจะ ทำงานแล้วนะครับ แต่ยังผมยังไม่ได้ปรับ ปรับแล้วตรงนะครับ ก็กำหนดให้ผมไปที่ สองร้อยสี่สิบห้า องศานะครับ ตะวันตกนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า องศาตะวันตก เพราะนั้นเราก็ต้อง มาดูตรงด้านบนแล้วก็บินไปที่ สองร้อยสี่สิบห้า องศานะครับ ไปเรื่อยๆ ทางตะวันตกนะครับ ก็จะเป็น เป็นการเสร็จสิ้นการนำทางของ วี โอ อาร์ นะครับ ก็ วี โอ อาร์ แจ้งไปแล้ว ส่วน เอ็น ดี บี ก็ยังไม่ทำงานตอนนี้นะครับ ต้องใกล้ถึงสนามบินขอนแก่นก่อน ผมก็จะขึ้นไปที่ ความสูงประมาณสัก สี่พัน ฟีตนะครับ สี่พัน ฟีตข้ามภูพานนะครับ ข้ามภูพานไปนะ ออกจากสกลนครนะครับ ก็เข้ากาฬสินธุ์นะครับ ออกจากสกลข้ามภูพานเราก็จะเข้ากาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ก็เข้าขอนแก่นนะครับ เราก็บินไปเรื่อยๆของเรา หน้าก็เป็นน้ำพุงนะครับ น้ำพุง อ่างน้ำพุงนะครับ ด้านหน้า น้ำพงนะครับ อ่างน้ำพง ก็ ตรงนี้นะครับนะครับ จะสังเกตเห็นน้ำพงอยู่ตรงนี้ เราแล้วก็จะข้าม อ่า ข้ามภูเขาลูกนี้ไปนะครับ ข้ามภูเขาลูกลูกใหญ่ๆนี้ไป heading ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ องศาตะวันตกนะครับ มุ่งหน้าไปยังขอนแก่นผ่านกาฬสินธุ์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เจอลมกรรโชกแรงครับด้านบน จากลมพัดมาจากทิศตะวันตกมาหาทิศตะวันออกนะครับ ลมแรงมากเลยเดี๋ยวจะเราประคองเครื่องไปข้ามภูเขานี่ไปก่อนนะครับ เจอลมแรงมากเลยโอ้โหนี่ตาลายแล้วครับ ผมจะเห็นเขื่อนลำปาวอยู่ด้านหน้าอยู่นะ แต่ว่าลมแรงมากเลยประมาณเจ็ดน็อตก็ประมาณสิบกว่ากิโลเมตร น่าจะน่าจะแรงอยู่นะครับ น่าจะประมาณเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วลมตอนนี้ ลมแรงอยู่นะ ลมแรงอยู่เห็นข้างหน้าโน้นก็จะเป็นเขื่อนลำปาวแล้วนะครับ เราก็จะกำลังข้ามเขาอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พัน ฟีตนะครับ ตอนนี้ เจอลมต้านหน่อยนึงครับ ลมต้านประมาณ สิบสอง น็อตนะครับ ลมต้านตอนนี้แต่ก็พอไปได้อยู่เมื่อกี้เมื่อครู่ในลมมันแรงไปหน่อย ลมกรรโชกแรง ไม่มั่นใจนะเจอลมส่งนะครับ ตอนนี้ ลมแปรปรวนครับ พายุฤดูร้อนจะมาหรือเปล่า อาจจะเป็นพายุฤดูร้อนจะมานะครับ เจอลมกรรโชกแรงมากครับ เราต้องค่อยๆประคองเครื่องไปครับ ลดระดับเครื่องลงมาหน่อยหนึ่งนะครับการจอด landing ที่เขื่อนลำปาวก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินทางต่อ การจอด landing หาสถานที่ landing ตรงที่โล่งเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมสามารถหาลงจอดได้นะครับ หาสถานที่ลงจอดที่เขื่อนลำปาวก่อนหลังจากนั้นก็จะทำการ take off ต่อนะครับ ถึงเขื่อนลำปาวแล้วเราพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเดินทางต่อนะครับ การ start engine ครับ take off ตรงไปเลยนะครับ ผมจะทำการ take off ไปเลยที่เหมือนเดิมนะครับ สองร้อยสี่สิบ องศาเหมือนเดิมนะครับเส้นทางที่จะบินเดินทางไปนะครับไปตามสนามหญ้านี่แหละครับ ไปได้อยู่ครับต้องเสี่ยงกันหน่อยละครับงานนี้ เขื่อนลำปาวนะครับ เอ็น ดี บี ชี้แล้วนะครับ ชี้ทิศทางของสนามบินแล้วครับ เราจะไปตาม เอ็น ดี บี แล้วนะครับทีนี้ ชี้ทิศทางนะครับ สนามบินขอนแก่น ชี้ไปที่สองร้อยยี่สิบนะครับ ชี้ไปที่สองร้อยยี่สิบดูก่อน อ่าโอเค สองร้อยห้าสิบครับ สองร้อยสิบองศา ชี้ไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ เราก็จะมุ่งตรงไปทิศทางนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ดูจาก เอ็ม ดี บี ได้แล้วนะครับ เราจะผ่านเข้าสารคามมา รับโซนน้ำพองแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ผมอาจจะ landing ที่น้ำพองก็ได้นะครับ อาจจะลงจอดที่น้ำพองก็ได้ ถ้าเห็นสนามบินก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลงน้ำพองนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นก็จะไปลงที่ วี โอ อาร์ ขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ สนามบินน้ำพองนะครับ ผมจะ ลงที่สนามบินน้ำพองนะครับสำหรับไฟนี้ จะไม่ไปลงขอนแก่นนะครับ สนามบินของเปรมติณสูลานนท์หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ อยู่ค่ายทหารนะครับ สนามบินนี้น่าจะลงได้อยู่ สนามบินในค่ายทหารนะครับ เดี๋ยวบินไปดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตรงด้านหน้านะครับ เห็นละ เป็นสนามบิน การลงจอดที่ สนามบินน้ำพองครับ landing ที่น้ำพองข้างหน้าครับเป็นสนามบินเล็กนะครับ อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยครับ โอเค ตั้งลำก่อน การตั้งลำก่อน การเลี้ยวนะครับ Base leg แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้า final นะครับ โอ้ หมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆนะครับ เข้า base leg เข้า final แล้วครับตอนนี้ สนามบินนี้ก็ จะมีต้นไม้ขวางนะครับ บ้านนี้ ต้องระวังหน่อย สนามบินไม่ได้ตัดหญ้าครับ ไม่ได้ตัดต้นไม้ ขวางลำอยู่ เวสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ สนามบินเก่ามากแล้วครับ สนามบินนี้ ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ไม่ค่อยมีใครมาลง รันเวย์สิบเก้า สนามบินค่ายทหารหรือเปล่าไม่มั่นใจ น่าจะเป็น ของค่ายทหารแล้วครับสนามบินนี้ แล้วก็ไปเรื่อยแล้วครับของเราแล้วก็ทัวร์ไปเรื่อยนั่นแหละ มาสนามบินนี่อยู่ในกลางป่าป่าเขาเลยนะครับ ค่ายทหารนะครับตอนนี้ลงเข้ามาในค่ายทหารแล้วไม่มีปัญหานะครับ อ่าแล้วก็วันนี้เรามาจอดกินข้าวลิงที่ค่ายทหารแต่ละวันนี้ เติมน้ำมันก่อนนะครับ มาที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับผม